จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมการฝึกทหารใหม่ของหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 3 ผ่านระบบซูมภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 การจำกัดพื้นที่และไม่สัมผัสสิ่งแวดล้อมภายนอกแบบระบบปิดหรือ Bubble and Seal โดยเฉพาะในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการฝึกทหารใหม่ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน ผู้บัญชาการทหารบกได้เน้นย้ำให้หน่วยทหารทุกหน่วยที่รับน้องคนเล็กกองทัพบกหรือทหารใหม่เข้าสู่หน่วยต้องดำรงความเข้มงวดตามมาตรการป้องกันโควิด -19 และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัด
ผู้บัญชาการทหารบกยังได้ตรวจเยี่ยมโครงการช่วยเหลือสวัสดิการของกองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 3 การดูแลครอบครัวครูฝึกทหารใหม่ โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ที่หน่วยดำเนินการให้กำลังพลได้บริโภคผักอย่างปลอดภัย ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ชมผลิตภัณฑ์สินค้าจากสมาคมแม่บ้าน รวมไปถึงพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่ และได้มอบสิ่งของจำเป็นให้กับกำลังพลและครอบครัวค่ะ